จ้าแม่ชื่อนางละมวยหัดวิสัยเป็นประธานกลุ่มค่ะ แต่กี้แต่ก่อนก็พากันตำผ้าแพรวา ปัดที่นี้เลยเปลี่ยนมาเป็นผ้าพื้น ก็สิได้แจะลายเป็นไดโนเสาร์เพราะเฮาอยู่เมืองไดโนเสาร์เฮาต้องเฮ็ดเป็นอัตลักษณ์ของบ้านเจ้าของนะคะ จากแต่กี้แต่ก่อนมีพื้นฐาน ตำผ้าพื้นตำผ้าขิด ไดโนเสาร์เนาะค่ะ ก็มาแปรรูปเป็นเสื่อ เป็นยามเป็นหมอนทางมหาลัยกาฬสินธุ์เพิ่นเข้ามาสอนให้มีความรู้ค่ะ เศษผ้าเนาะที่เฮาจากตัดเสื้อมาแล้วมันก็มีแต่ถิ่มซื่อๆมันบ่มีประโยชน์หยังค่ะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็มา เฮ็ดแนะนำให้เป็นกระเป๋ากับต่างหูก็มีรายได้ขึ้นมี ค่าขึ้นค่ะมีมูลค่าขึ้นแต่กี้ก็บ่มีประโยชน์หยังมีแต่เอาถิ่มค่ะ ทางกลุ่มเฮาก็ มีรายได้เสริมขึ้นมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิริพาพลแสงค่ะ จากสาขานวัตกรรมการออกแบบและสถาปัตยกรรมค่ะ จากการลงกลุ่มนะคะ ได้เห็นปัญหาแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่กลุ่มมีค่ะ เดิมค่ะ กลุ่มนะคะได้ทำผ้าลายขิดค่ะ ผ้าแถบไดโนเสาร์ แล้วก็เอามาใช้ตกแต่งผ้าผืนที่เอามา ตัดเป็นเสื้อพื้นเมืองค่ะ แล้วก็จะมีกระเป๋าย่ามค่ะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มค่ะ ส่วนปัญหานะคะ มีผ้าเหลือทิ้งค่ะ เป็นจำนวนมากค่ะ ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ค่ะ พวกหนูก็เลยคิดว่า นำมาทำผลิตภัณฑ์ แล้วก็เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้กับทางกลุ่ม ในส่วนผลิตภัณฑ์ที่พวกเราคิดว่าจะเพิ่มรายได้ได้ก็คือกระเป๋าต่างหู แล้วก็จะมีการ ออกแบบโลโก้ค่ะ สลากบรรจุภัณฑ์มีการสอนแล้วก็ต่อยอดส่งเสริมด้านการตลาดให้กับกลุ่มด้วยค่ะ ในด้านส่งเสริมการตลาดนะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดผ่าน Facebook ค่ะ ผ่านเพจ กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านนาสมบูรณ์ค่ะ ทางกลุ่มนะคะได้มีการส่งเสริมการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายภายในกลุ่มค่ะ ขอบคุณธนาคารออมสินค่ะ โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นค่ะ ที่ เกิดโครงการดีๆ ให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์และความรู้ค่ะ เพิ่มศักยภาพในการทำงานในอนาคตค่ะ